นั่นก็คือบริษัทเงิน TURBO จำกัดมหาชนหรือว่า TURBO นั่นเองนะคะและวันนี้เองเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากผู้บริหารที่จะมาเล่าเรื่องราวให้เราฟังเหมือนกันว่าธุรกิจเงิน TURBO นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะซึ่งก็คุณสุทัศน์ค่ะเรืองสุทธิภาพนะคะก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทางบริษัทเงิน TURBO จำกัดมหาชนก็จะมาให้สัมภาษณ์กับเรานะคะว่า ในอนาคตที่เขาเข้ามาจดทะเบียนนะคะในตลาดหลักทรัพย์ของเราเนี่ยนะคะเขามีนโยบายเป้าหมายที่จะดำเนินธุรกิจอย่างไรแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่านะคะภาวะโดยรวมนะคะของตลาดของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเอื้อแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นแนวโน้มในเรื่องของอัตรานะคะดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มการปรับลดลงแล้วธุรกิจของ TURBO ล่ะนะคะจะคว้าโอกาสนี้อย่างไรนะคะที่เขาจะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทางคุณสุทัศน์กันนะคะสวัสดีค่ะคุณสุทัศน์
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มามีโอกาสมาได้สัมภาษณ์พูดคุยกันนะคะก่อนอื่นเลยอยากจะให้คุณสุทัศน์ได้พูดถึงนะคะเรื่องราวของทางธุรกิจของทางบริษัทเราเห็นว่าเพิ่งจะเข้ามาหมายถึงว่าดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับสินเชื่อเนี่ยค่ะบอกเล่ามานิดนึงว่าทำไมโอกาสของเราที่เข้ามานั้นเราเห็นอย่างไรบ้างอะคะ
เดี๋ยวขอเท้าที่มาก่อนนะครับว่าเอ๊ะเราผมตั้งธุรกิจนี้มาได้ยังไงนะครับหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเงิน
ค่ะ ค่ะ
TURBO คือเราเนี่ย เป็นผู้บริการสินเชื่อนะครับ
ค่ะ
จำนำทะเบียนรถนะครับแล้วก็สินเชื่ออื่นๆครับให้กับฐานลูกค้า
อืม ค่ะ
รากหญ้าของเมืองไทยนะครับ
อืม
ก็ เราตั้งธุรกิจมานะครับตอนนี้ก็8ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าถือว่าเทียบกับไฟบริษัท ในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยผมว่าเราก็เป็นบริษัทที่จะเรียกว่าน้องใหม่นะครับ
อืมค่ะ
แต่คนก็อาจจะงงเอ๊ะเราทำไมอยู่ดีถึงคิดมาทำธุรกิจนี้นะครับ
ค่ะ
เท้าความก่อนเลยคือผมเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็ทำธุรกิจการเงินนะครับก่อนหน้านี้ผมทำธนาคารนะครับแล้วก็ผมก็มาทำธุรกิจการเงินของตัวเองนะครับธุรกิจแรกผมทำโรงรับจำนำนะครับตอนนี้โรงรับจำนำของผมก็ยังอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ตอนที่ผมทำธุรกิจโรงรับจำนำเนี่ย มีลูกค้าชอบมาถามเยอะมากนะครับเกี่ยวกับเอ๊ะเราทำไมเราไม่ปล่อยสินเชื่อที่ดินบ้างเอ๊ะถ้าเขามีรถเขาเอามาเข้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็น message ที่ลูกค้าถามตลอดเวลานะครับตลอดที่ทำมานะครับ
ค่ะ
จนมีวันหนึ่งเนี่ยผมก็มาศึกษาธุรกิจนี้นะครับก็ไปอ่านข่าว ในบูมเบิร์กเกี่ยวกับธุรกิจนี้นะครับพบว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ
ค่ะ
แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องนะครับว่าธุรกิจนี้เป็นยังไงก็เลยลองไปใช้บริการดูนะครับก็เอาทีมงานไป นั่งซ้อนมอไซค์ไปลองขอดูซิเอ๊ะธุรกิจนี้มันเป็นยังไงเพราะผมไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ตอนที่ไปเนี่ยก็เห็นอะไรหลายๆอย่างเลยรู้เลยว่าจริงๆแล้วเป็นธุรกิจที่ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการสูงมากนะครับ
ค่ะ
วันแรกที่เข้าไปใน ไปดูเนี่ยผมก็เห็นลูกค้าเจ้า ท่านหนึ่งก็นั่งอยู่เหมือนกับลุ้นมากว่าจะได้สินเชื่อหรือเปล่านะครับตอนที่ผมก็ไปขอสินเชื่อเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ก็เลยเห็นเลยว่าเฮ้ยมันเป็นธุรกิจที่ดีนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ผมว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นธุรกิจที่ขาด การเข้าถึงการทางเงินทางการเงินเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับเราอาจจะคิดว่า
ค่ะ
มันเข้าถึงง่ายแต่จริงๆแล้วเนี่ย เราเอาง่ายๆเลยคนที่ยื่นแบบภาษีมีแค่11ล้านเอง
ค่ะ
แล้วก็ที่จ่ายภาษีจริงๆใน มีอยู่แค่4ล้านคนแปลว่าจริงคนที่เหลือเนี่ยเขาไม่มีหลักฐานทางการเงินอะไรต่างๆนะครับมันก็เลยเห็นเป็นช่องทางนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะและณปัจจุบันนี้โครงสร้างในเรื่องของรายได้สัดส่วนธุรกิจของเราแบ่งเป็นยังไงบ้างล่ะคะ
ก็หลักๆนะครับรายได้ของเราเนี่ย10%มาจากกำไรมาจากการธุรกิจนายหน้าประกันภัยนะครับ
ค่ะ
ตัวเลขกลมๆนะครับ
อืม
90%เนี่ยมาจากธุรกิจสินเชื่อนะครับ
อือฮึ
ซึ่งธุรกิจสินเชื่อของเราเนี่ยก็ประกอบไปด้วยจำนำทะเบียนเนี่ยประมาณสัก60%นะครับ
ค่ะ
10%เป็นเกี่ยวกับที่ดินนะครับแล้วก็ 20%เป็น
ค่ะ
Nano Finance ครับ
อือฮึถ้าเรามองโอกาสที่การเข้ามาแบบนี้แล้วเรามีกลยุทธ์อย่างไรที่เราจะเข้าถึงลูกค้าให้ได้มากที่สุดหรือว่าเราจะมีการขยายฐานลูกค้ายังไงบ้างคะเราจะใช้กลยุทธ์ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ง่ายๆเลยครับคือผมว่าตอนเราทำธุรกิจอะครับเราไม่ได้คิดถึงอะไรเลยนะครับเราคิดถึงแต่ลูกค้า
ค่ะ
หมายความว่าเพราะธุรกิจจะสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับลูกค้าใช่ไหมครับว่าลูกค้าเนี่ยเขา
ค่ะ
มาซื้อของเราหรือเปล่า
อืม
คราวเนี้ย กลยุทธ์ของเราเนี่ยจริงๆมันฟังดูง่ายมากนะครับคือหนึ่งเราสร้างความสะดวกให้กับลูกค้า
อือฮึ
ถามว่าทำไมความสะดวกสำคัญกับลูกค้าของเรานะครับเพราะว่าเวลาของลูกค้าของเราเนี่ยโดยเฉพาะลูกค้าฐานที่เป็นลูกค้ากลุ่มฐานรากเนี่ย
ค่ะ
เวลาสำคัญมากนะครับเพราะว่าเขาทำมาหากินก็คืออาจจะขายลูกชิ้น
อืม
อาจจะขายอาหารเขาทำงานโรงงานทุกนาทีมีค่านะครับ
ค่ะ
เราเป็น ทุกสาขาของเราเปิด7วันนะครับแล้วก็ถามว่า7วันสำคัญยังไงก็คือลูกค้าของเราเนี่ยสมมติอยู่ในโซนโรงงาน ช่วงไหนที่เขาได้ OT เนี่ยเขาสามารถมาเลือกใช้บริการวันอื่นได้เพราะถ้าเขาออก OT มาเนี่ยก็คือเขาตอกบัตรออกปุ๊บ เงินเขาหายใช่ไหมครับ
ค่ะ
การที่เรามีความสะดวกสบายเนี่ยเรื่องของเปิด7วันนะครับอันที่2คือ เราก็จะมั่นใจครับว่าเงิน TURBO เนี่ยชื่อ ชั้นด้านความเร็วเนี่ยเราไม่เป็นสองรองใครนะครับชื่อตามชื่อบริษัท
อืม ค่ะ
ถามว่าเร็วสำคัญยังไงก็เหมือนเดิมครับลูกค้าเราเนี่ยถ้า
อืม
ทุกชั่วโมงมีค่าเพราะลูกค้าเราเนี่ยมีหลายอาชีพ
ค่ะ
กลางวันทำงานตอนเย็นมาขายอาหารฉะนั้นเวลาของเราเนี่ยสำคัญนะครับ
ค่ะ
สินเชื่อเราเนี่ยขอ ได้เงินทั้ง7วันนะครับเราไม่ได้เปิด7วันนะครับเราเปิดและรับเงินได้ในทุกวันนะครับ
ค่ะ
แล้วเข้ามาวันไหนก็ได้เงินวันนั้นนะครับ
อืม
สินเชื่อหลายประเภทเช่นอย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ยของเราเนี่ย20นาทีก็ได้เงินแล้ว
อือฮึ
ได้เงินคือไม่ใช่ว่าโอเคต้องรอเงินโอนนะครับได้เงินสดออกไปเลยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของเรามี เรื่องของความรวดเร็วนะครับ
อืมคำว่าใช้คำว่าความที่จะให้ลูกค้าสะดวกและรวดเร็วเนี่ยเราจะเอาเครื่องมืออะไรเข้ามาช่วยทำให้ที่การอนุมัติหรือว่าลูกค้าได้รับตรงนี้ค่ะมันจะมีปัจจัยตรงไหนเข้ามาช่วยเสริม
คืออย่างนี้ครับ เร็วเนี่ยใครก็อยากทำให้เร็วใช่ไหมครับ
ค่ะ
สำคัญเนี่ยถ้าระบบข้างหลังเราไม่พร้อมเนี่ยมันยากมากที่จะทำให้เร็วนะครับ
อืม ค่ะ
เนื่องจากเราเป็นบริษัทใหม่เนี่ย พอการที่เป็นบริษัทใหม่เนี่ยข้อดีคือเราไม่มีระบบที่มันเป็น legacy มาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ
อืม
ระบบของเราทั้งหมด on cloud 100% แล้วเรา
ค่ะ
build ของเราเอง หมายความว่าระบบตั้งแต่ปล่อยสินเชื่อบริหารติดตามทวงถามหนี้จะถึงระบบ ฟ้องระบบทุกชนิดในของเราเนี่ยมันเป็นระบบที่เรา develop เองนะครับ
ค่ะ
การที่เรามีสิ่งนี้ มันจะทำให้เราสามารถปล่อยสินเชื่อได้เร็วโดยที่ไม่ทำให้ก่อเกิดความเสี่ยงกับบริษัทมากเกินไปครับ
อือฮึ แล้วในภาวะการแข่งขันแบบนี้ล่ะคะเรามีจุดเด่นอะไรที่เราสามารถที่จะยืนอยู่ในอุตสาหกรรมนี้และในอนาคตเราสามารถที่จะเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งบ้างล่ะคะ
ก็อย่างนี้ครับ ผมว่าที่คำถามเป็นคำถามที่ดีมากนะครับเพราะว่า ทุกคนก็จะ งงว่าเฮ้ยทำไมของเราเนี่ยถึง
ค่ะ
โตได้นะครับทั้งที่
อืม
คู่แข่งของเราก็ดูเยอะมากมายนะครับ
ค่ะ
คือเหมือนที่ผมเรียนนะคือการที่เราโฟกัสบนลูกค้าจริงๆว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับแล้วเรา
ค่ะ
provide service นั้นได้จริงๆเนี่ยมันทำให้การที่เราเติบโตเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้อง ไปแข่งด้านราคา
อือฮึ
หรือต้องไปลดราคาแข่งกับใครนะครับ เงิน TURBO เนี่ยเราโตได้ทั้งหมดเลยก็คือออร์แกนิกเราไม่มีการรีไฟแนนซ์นะครับ
ค่ะ
คุณคงอาจจะงงว่าเฮ้ยเราไปรีไฟแนนซ์ลูกค้าคนอื่นเปล่าไม่เลยเงิน TURBO ไม่มีนโยบายรีไฟแนนซ์แปลว่าลูกค้าทั้งหมดของเราเนี่ยก็คือคนที่เดินขึ้นมาที่สาขานะครับแล้วก็มา
อืม
provide มาขอ service กับเรา
ค่ะ
ซึ่งการที่เรา provide ทุกคนในตลาดรู้ว่าเราเร็วนะครับแล้วก็ เราเปิด7วันเนี่ย นอกจากนั้นเนี่ยเงิน TURBO เนี่ยขึ้น มีชื่อเสียงมากด้านการบริการหมายความว่าบริการเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตอนที่ลูกค้าเข้ามาหาเราวันแรกหมายถึงว่า ในระหว่างทางเมื่อลูกค้าเฮ้ยประสบปัญหาต้องการมีการมาคุยกันหรือต้องการจะให้เราหาทางออกร่วมกันเนี่ย
ค่ะ
เราก็ดูแลลูกค้าอย่างดีไอ้พวกนี้มันเป็นการที่ทำให้
อือฮึ
เราสามารถโตมาได้ทั้งที่เราไม่ได้โฆษณาอะไรมากมาย
ค่ะ
สังเกตได้ว่าโฆษณาเงิน TURBO น้อยมากนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าของเรามาจากปาก จำนวนมากมาจากการบอกปากต่อปาก
อือฮึ แล้วกลุ่มลูกค้าของเราล่ะคะแบ่งเป็นกลุ่มลูกค้ายังไงบ้างล่ะคะณปัจจุบันเรามีกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนบ้างล่ะคะ
โอเค ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราอะครับครึ่งหนึ่งเป็นผู้ประกอบการรายย่อยนะครับเพราะสินเชื่อของเราส่วนใหญ่เป็นสินเชื่อ
ค่ะ
ที่เอาไว้ฉุกเฉินหรือไม่ก็เพื่อใช้ในขยายธุรกิจนะครับ
ค่ะ
คณะและอีกเลยประมาณสัก 45% นะครับ 45% เนี่ยเป็น กลุ่มที่เป็นมีรายได้ประจำแต่เป็นรายได้ประจำประเภทที่ อาจจะมีรายได้ที่ มีอาชีพที่สองนะครับเช่นกลางวันทำเป็นทำงานบริษัทนะครับทำงานโรงงานตอนเย็นมาขายอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนลูกค้าเกษตรเนี่ยเราอาจจะมีไม่ได้เยอะมากเรามีประมาณ 5% อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึแล้วโอกาสที่เราจะรุกขยายฐานกลุ่มลูกค้าเนี่ยเราจะรุกไปพร้อมๆกันหรือว่าเราจะเน้นไปทางกลุ่มไหนที่มีศักยภาพก่อนล่ะคะ
เราเชื่อว่าลูกค้าฐานลูกค้าของเราอะครับมันไม่ได้มาจากความบังเอิญนะครับเราคิดมาดีมากว่าเราต้องวางสาขายังไงเพื่อจะได้ให้
ค่ะ
มีฐานลูกค้าหน้าตาแบบนี้นะครับ
อืม
คือเราเนี่ยเราเชื่อว่า ในสำหรับเราเนี่ยกลุ่มที่ขาดสินเชื่อมากที่สุดเนี่ยคือกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่มีรายได้เป็นต่อเดือนไม่สูงมากนะครับ
อือฮึ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราโฟกัสลูกค้ากลุ่มนี้นะครับส่วนเกษตรกรเนี่ย
ค่ะ
เรามีให้บริการนะครับแต่ว่าไม่ใช่กลุ่มที่เราโฟกัสเป็นพิเศษผมเชื่อว่าเกษตรกรมีทางเลือกเยอะนะครับ
อือฮึแล้วปัจจุบันนี้พอร์ตสินเชื่อของเราโดยรวมเนี่ยมีอยู่เท่าไรแล้วคะ
ตอนนี้นะครับประมาณหมื่นกว่าล้านนิดหน่อยครับ
การบริหารพอร์ตอะค่ะ อือฮึแล้วในอนาคตเนี่ยเรามีเป้าหมายที่จะให้พอร์ตสินเชื่อของเรามีการ ในอัตราการเติบโตอยู่ที่เท่าไรอะคะ
คือเราคาดหวังแล้วกันครับว่าพอร์ตของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเรา เป็นรายใหม่นะครับแล้วสิ่งที่เรามีต่างกับคนอื่นก็คือว่า
ค่ะ
สาขาของเราอายุน้อยมาก
อืม
เฉลี่ยเนี่ยอายุประมาณ4ปีนะครับการที่สาขาเราเด็กมากเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเนื่องจากว่าเราเป็นบริษัทใหม่นะครับมันทำให้การเติบโตของพอร์ตสินเชื่อต่อสาขาเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อือฮึ
เราก็เลยคาดหวังว่าต่อปีเนี่ยอาจจะโตประมาณ25
อือฮึ
ขึ้นไปเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคำถามคือถ้าเกิดเราเนี่ยอยู่ในธุรกิจนี้มา 20 ปีแล้ว
อือฮึ
สาขาของเราเป็นสาขาที่ ใช้คำว่าวัย เต็มอายุแล้วเนาะสมมติว่าสาขาเราอยู่มา10 15 ปีเนี่ย
ค่ะ
การที่จะให้โต 25% 30%ต่อปีเนี่ยมันยากนะครับก็ยอมรับ
อืม
แต่เนื่องจากสาขาของเราส่วนใหญ่เป็นสาขาเด็กๆทั้งนั้นนะครับการที่จะโต
ค่ะ
25%หรือ 30%ต่อปีเนี่ยมันอยู่ในวิสัยที่ทำได้แล้วมันไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ
อือฮึแล้วปัจจุบันนี้เรามีสาขาที่จะรองรับให้กับลูกค้าเนี่ยอยู่ที่เท่าไรแล้วอะคะ
ตอนนี้นะครับเรามีสาขา 996 สาขา
อือฮึ
นะครับเกือบพันละ
โอกาสที่จะขยายฐานนี้เพิ่มอีกได้ไหมคะ
โอ้ยได้สบายเลยครับเพราะตอนนี้เรามี
ในอนาคต ค่ะ
ใช้คำว่าเรามี จังหวัดที่เราไปถึงนะแค่54จังหวัดนะครับแล้วหลายจังหวัดเรายังไม่ได้ปูเต็มนะครับ
ค่ะ
เราเชื่อว่าสาขาของเราเนี่ยจะ ขยายไปทั่วประเทศนะครับในระยะเวลาประมาณ4-5ปีข้างหน้านะครับ
อือฮึ ค่ะเราอยู่ในธุรกิจเนี้ยในความเรื่องของความเสี่ยงหรือว่าอัตราในการที่ลูกหนี้ลูกค้าจะใช้หนี้เราที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะจากภาวะที่ เศรษฐกิจณตอนนี้ก็ใช่ว่าจะเติบโตหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ค่อยเป็นค่อยไปแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยที่จะทำให้ลูกค้านำเงินหรือว่ามีเงินมากระจายตรงนี้เราอะแต่ในการกลับกันเราถือว่าผู้ให้บริการสินเชื่อมันจะมีข้อขัดแย้งหรือเอ๊ะมีความกังวลไหมเราจะได้เงินคืนไหมหรือว่าลูกค้าเนี่ยจะมีโอกาสที่จะมาจ่ายหนี้เราไหมตรงนี้แหละค่ะจะยังไงดี
อ่า โอเค ครับ เดี๋ยวผมขอเล่าให้ฟังแล้วกันว่าคือเราเนี่ยเน้นอะไร
ค่ะ ค่ะ
เราเน้นลูกค้ารายเล็กนะครับเราไม่ได้เน้นลูกค้ารายใหญ่
อือฮึ
รายใหญ่คือ
ค่ะ
ล้านบาทเราไม่ทำนะครับลูกค้าเราเฉลี่ยแบบหลักหมื่นบาท4-5
อืม
หมื่นบาท
ค่ะ
นะครับ การที่ลูกค้าเรารายเล็กเนี่ยแล้วก็อันที่สองคือช่วงนี้ ความต้องการสินเชื่อเนี่ยในระบบเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ผมทำธุรกิจมาเนี่ยผมไม่เคยรู้สึกเลยว่ามันมีความต้องการสินเชื่อเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับประมาณช่วงปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเยอะมากนะครับ
อืม ค่ะ
เราเข้าใจนะครับว่าเศรษฐกิจอาจจะมีความอ่อนแอบ้างนะครับในช่วงนี้เราไม่สามารถพูดได้ว่า
ค่ะค่ะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจดีนะครับ
อืม
แต่การที่มันมีสินเชื่อความต้องการสินเชื่อสูงมากเนี่ย มันมีข้อดีในธุรกิจของเรานะครับรวมถึงเพื่อนร่วมอุตสาหกรรมก็คือว่า
ค่ะ
เราสามารถ คัดกรองลูกค้านะครับ
อืม
ได้เยอะนะครับหมายความว่า
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าความต้องการน้อยเนี่ยเราต้องการจะโตเนี่ยเรา
อืม
พูดง่ายๆคือเราก็จะกรองได้น้อยนะครับ แต่การที่ความต้องการเยอะมากนะครับเราผู้ร่วมเพื่อนร่วมอุตสาหกรรมเนี่ยก็คุยกันโอ้โหบอกทำไมช่วงนี้ความต้องการมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
อือฮึ
มันทำให้เรามีความสามารถในการสกรีนลูกค้าได้เยอะขึ้นนะครับซึ่งการที่เราสกรีนลูกค้าได้เยอะขึ้นเนี่ยมันเป็นการที่ทำให้
ค่ะ
คุณภาพสินเชื่อเราดีขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างส่งผลได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับว่าคุณภาพสินเชื่อดีขึ้นแล้วในถ้าเทียบในอุตสาหกรรมเนี่ย
อืม
เราดีขึ้นเยอะมากนะครับแล้วก็ในอุตสาหกรรมของเราก็ดีขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับเพราะเรื่องนี้เลยครับเพราะเราเลือกลูกค้าได้นะครับ
ค่ะ อือฮึ อืมค่ะค่ะ
แล้วก็ประกอบไปกับว่าการที่เราอยู่หน้างานนะครับการที่เราอยู่แบบในท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ
เราเข้าใจลูกค้าเรารู้จักลูกค้านะครับ
อือฮึ อืม
เพราะว่าการปล่อยลูกค้ากลุ่มนี้มันต้องมีความเข้าใจนะครับว่าลูกค้าเป็นยังไงครับ
ค่ะ อือฮึก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เราก็มีจุดแข็งของเราว่างั้นเถอะแล้วโอกาสอย่างที่บอกว่าการที่เราจะเข้ามาแล้วจะมาเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ของเราเนี่ยจุดประสงค์ของเราที่เข้ามาเนี่ยเรามีจุดประสงค์อะไรยังไงบ้างล่ะคะ
ใช่ครับ โอเค อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับเพราะหลายคนก็รอบตัวก็ถามว่าเอ๊ะทำไม ตลาดตอนนี้ก็ไม่ได้ดีเลิศมากมายทำไมเราถึง เข้ามาระดมทุนตอนนี้นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เรามองเห็นละกันว่าสิ่งที่เรามองเห็นคืออะไรนะครับหนึ่งคือเราถามกับตัวเองว่า
อืม
ในอนาคตอันไกลเราอยากเป็นใครนะครับ เงินเทอร์โบไม่ได้อยากจะเป็นผู้ให้บริการลำดับที่15ในตลาดนะครับเราไม่ได้อยากที่จะ
อืม
เข้ามาเป็นเบอร์ที่10เนาะ เรามีความตั้งมั่นว่าเราอยากจะเป็น หนึ่งในผู้นำของตลาดนี้
อืม
นะครับ ทีนี้เราก็มานั่งคิดว่าการที่เราจะเป็นหนึ่งในผู้นำของตลาดนี้เนี่ย เราต้องมีอะไรนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญคือเราก็ไปนั่งดูแล้วว่าเจ้าใหญ่ๆเขามีอะไรกันบ้าง
ค่ะ
หนึ่งคือต้องเป็นบริษัทย่อยของธนาคารหรือไม่ก็ต้องเป็นบริษัทจดทะเบียน
อืม ค่ะ
นะครับหรือไม่ก็ต้องเป็นบริษัทลูกของบริษัทต่างชาติมีแค่นี้เพราะว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ใช้ฐานทุนสูงมาก
อืม
นะครับจะมีพอร์ตสินเชื่อหลักแสนล้านฐานทุนก็ต้องหนานะครับ
ค่ะ
แปลว่า เราคิดแล้วว่าเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจจะขายบริษัทแปลว่าเราจะไม่ขายให้ใครนะครับแปลว่าเหลืออย่างเดียวคือเราต้องเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อืม ค่ะ
จดทะเบียนเราได้อะไรนะครับหนึ่งคือเราก็ได้ทุนเพิ่มนะครับ
ค่ะ
สองที่สำคัญกว่านั้นคือระยะกลางถึงยาวเนี่ยระยะกลางคือ 2-3 ปีข้างหน้า
อือฮึ
4 ปีข้างหน้าถึงระยะไกลเนี่ย
ค่ะ
เราจะเข้าถึงตลาด หุ้นกู้ได้ดีขึ้นนะครับ
อือฮึ
ตราสารเงินเนี่ยเป็นตลาดที่สำคัญของธุรกิจเรานะครับ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าเราอยู่นอกตลาดหลักทรัพย์เราเป็น non listed เราเข้าถึงได้ไหมจริงๆมันก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ทำเรตติ้งให้ดีแต่เพียงแต่ว่าถึงเรตติ้งดีเนี่ยแต่ถ้ามันไม่เป็นบริษัทไม่เป็นที่รู้จักหรือเป็น
อืม
listed เนี่ยมันก็จะเข้าถึงยากนะครับ
อืม
เราก็เลย ตกลงกันและคิดร่วมกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเข้าตลาดเนี่ยมันเป็นแค่ ทางผ่านของเราเพื่อจะทำให้บริษัทของเราเข้มแข็งมากขึ้นในอนาคตนะครับ
ค่ะ
เราก็เลย เห็นว่าการที่เข้าจดทะเบียนเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
อือฮึ ค่ะแล้วการเข้ามาแล้วเนี่ยการระดมทุนอย่างที่บอกว่าเราจะเอาเงินตรงนี้เนี่ยไปต่อยอดในเรื่องอะไรยังไงบ้างล่ะคะ
ส่วนใหญ่ใช้เป็นฐานทุนในการต่อธุรกิจเพิ่มเติมในการปล่อยสินเชื่อเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ แล้วในเรื่องของสาขาเรา
แล้วก็ขยายสาขาใช่ครับก็จะใช้ในการขยายสาขาใช้ในการขยายกิจการนะครับ
ค่ะ อือฮึ
เป็นหลักเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วในเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราต้องเอามาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อที่จะเอามารองรับกับลูกค้าของเราเนี่ยมันต้องมีไหมคะยุคนี้มันต้องทางด้านดิจิทัลอะไรต่างๆต้องนำมาเพิ่มเติมไปตรงนี้ไหมคะ
โอ้ คือตรงประเด็นเลยครับคือเงินเทอร์โบเนี่ยผมว่าเรามีแพลตฟอร์มที่ ทันสมัยมากนะครับ
ค่ะ
แพลตฟอร์มของเราทั้งหมดเนี่ยเรา in-house นะครับโดยที่เรา leverage AI ในการใช้งานปัจจุบันเนี่ยเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือสมัยก่อนเนี่ยเรามี software developer เยอะมากนะครับเป็นร้อยๆคนนะครับในการทำแพลตฟอร์มของเรา
อืม
ตอนนี้ software developer เราลดลงเยอะนะครับแต่
ค่ะ
software developer ของเราคนหนึ่งอ่ะตอนนี้ทำงานได้มากกว่าเดิม3เท่าตัว
ค่ะ
นะครับ
อืม
เร็วกว่าเดิมซอฟต์แวร์มีคุณภาพมากขึ้นเร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถามว่าพวกนี้สำคัญอะไร เพราะว่าการที่เรามีเทคโนโลยีที่ดีเนี่ย ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย ทั้งบริษัทเราเนี่ยมีลูกค้าหลายแสนคนเนี่ยมี payment เข้ามามากมายนะครับ
อือฮึ
พนักงานบัญชีของเราเนี่ยทั้งบริษัทเรามี15คน
ค่ะ
นะครับฝ่ายบัญชีของเราทั้งหมดเนี่ยมี15คนเราทำสิ่งนี้ได้เพราะระบบของเราเนี่ยตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหลังบ้านเนี่ยมันดีนะครับดีก็คือมันเชื่อมเป็นระบบเดียว
ค่ะ
นักลงทุนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วระบบดีเทคโนโลยีดีแล้วมันสำคัญอะไรกับเขานะครับ
ค่ะ
เอาง่ายๆคือการที่ระบบมันดีอ่ะมันแปลว่าเราผมสามารถขยายธุรกิจโดยที่มีคนเพิ่มน้อยหรือไม่เพิ่มเลย
อืม
แปลว่าถ้าเราธุรกิจเราใหญ่กว่านี้เท่านึง2เท่า3เท่าเนี่ย คนของเราก็ใกล้เคียงเดิมนะครับอย่างที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเพิ่มคนไปเยอะมากนะครับจนแบบสำนักงานใหญ่เรามี400กว่าคน
ค่ะ ค่ะ
แล้วสิ่งที่เราพบก็คือว่าการที่เรามีคนเยอะมันไม่ได้ช่วยเลยเลยมันทำให้เราทำงานช้าลงนะครับ
อือฮึ
เราก็มานั่งคิดจริงๆแล้วการที่เรามีตำแหน่งซ้ำซ้อนซ้อนไปซ้อนมาเนี่ยมันไม่ได้ดีเลย แล้วก็พยายามจะ lean organization ให้เหลือ300กว่าคนคนเราหายไปเยอะมากนะครับมัน100คน
ค่ะ
100กว่าคนเนี่ยเราทำงานเร็วขึ้นและดีขึ้นกว่าสมัยที่เรามีอยู่400คนเยอะมาก
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
พวกนี้มันมีได้เพราะว่าเทคโนโลยีดีแล้วอีกอันหนึ่งคือ adoption เนี่ย
ค่ะ
เงินเทอร์โบเป็นองค์กรคนรุ่นใหม่มากนะครับ
ค่ะ
คือทั้งบริษัทเนี่ยอายุเฉลี่ยประมาณ 27-28 ปีเท่านั้นเองนะครับ
อืมค่ะ
อย่างผมเนี่ย ผมอายุ 41 นะครับ อายุเท่าผมเนี่ยทั้งบริษัทใน Head Office มีคนมากกว่าผมแบบไม่ถึง 10 คน
อืม
ผมเนี่ยคือแทบจะเป็นปู่ในองค์กร
ค่ะ
พวกนี้มันทำให้เวลามีเทคโนโลยีใหม่ๆมัน adopt ได้เร็วนึกออกไหมครับแล้วพอ adopt เร็วเนี่ยแทนที่เราจะต้องไปจ้าง
ค่ะ อืม
vendor ข้างนอกจ้าง consult จ้างคนมาที่เป็นที่ปรึกษามหาศาลเนี่ยมันไม่จำเป็นเพราะว่าคนของเรา adopt ได้เร็วโดยที่ไม่ต้องเอาคนมาสอนมากมายนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่ๆมันก็โตพร้อมกับบริษัท
อือฮึ อืม
พอเทคโนโลยีเราดีเนี่ยมันก็ทำให้ต้นทุนเราต่ำลงต่ำลงนะครับอย่าง6เดือนปีนี้
อืม
cost to income ratio ของเราเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยก็ลดลงมหาศาลนะครับคำว่ามหาศาลนี่คือแบบ
อือฮึ
cost to income เราลดเกือบ 10% นะครับซึ่งมันเยอะมากนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
คือรายได้เราโตแต่ต้นทุนเราตกครับ
ค่ะแล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผลประกอบการ ที่ดำเนินมาเนี่ยเรา เป็นที่น่าพอใจของเราไหมแล้วในอนาคตเราต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขกลยุทธ์ยังไงเพื่อที่จะให้อัตราการเติบโตของผลประกอบการของเรานั้นมีความมั่นคงมากขึ้นต่อไปล่ะคะ
ครับก็ที่ผ่านมานะครับถ้าถามว่า เราพอใจทุกอย่างไหมเราไม่ได้พอใจทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถามเราภูมิใจกับสิ่งที่เราทำไหมผมว่าเราภูมิใจเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่ารายได้เราโต30กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อือฮึ
CAGR
ค่ะ
นะครับประกัน5ปีย้อนหลังเนี่ยเราโต50กว่าเปอร์เซ็นต์รายได้ประกันนะครับ50 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
CAGR นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ cost เนี่ยต้นทุนของเราเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
สมัยก่อน cost อาจจะไม่ได้ลงเยอะมากเพราะว่าเราขยายสาขาเยอะเราไม่ได้มา lean cost จริงจังเรารับคนแบบ ใช้คำว่าแหลกลานนะครับตอนนั้นเนี่ย
อือฮึ <chuckles> ค่ะ
เรากลับไปนั่งดูปริมาณ head count ที่เรารับโอ้โหเรารับคนกระจุยกระจายมาก
อือฮึ
แต่ตอนนี้สิ่งที่เรามานั่งคิดคือเราต้องโตได้อย่างเข้มแข็งเข้มแข็งแปลว่าเราต้องมีกำไรที่ดีนะครับเราต้องมี
ค่ะ
return on asset ที่ดีเราต้องมี ROE ที่ดีนะครับ
อืม
แล้วเราต้องมี cost ที่ดีขึ้นทุกๆวันนะครับ
อือฮึ
อย่าง cost to income ratio ของเราตอนนี้อยู่ 40 กลางๆนะครับ
ค่ะ
เราก็ expect ว่ามันก็จะค่อยๆตกลงเห็นเลข 3 ในอนาคตนะครับ
อืมถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราเห็นแล้วเราว่าเราเห็น cost ของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพและโอกาสที่การเติบโตที่เรามีความคาดหวังแล้วเนี่ยปัจจัยไหนที่มันจะสร้างอัตรากำไรให้เราเติบโตบ้างในอนาคตมีปัจจัยไหนที่ให้โอกาสเราบ้างอะคะ
โอเค ครับ เอาง่ายๆเลยครับคือเงินเทอร์โบเนี่ยไม่เหมือนรายอื่นๆนะครับเราเทียบเรากับรายอื่นไม่ได้เลยเพราะรายอื่นเนี่ยอยู่ในธุรกิจมา
ค่ะ ค่ะ
20 30 40 ปีนะครับ
ค่ะ
บางรายคือเขาเก่งนะครับต้องยอมรับแต่ว่าเขามาก่อนเรา30 ปีคือตอนที่เขาตั้งบริษัทเนี่ยผมอาจจะยังไม่เกิดนะครับ
อืม
สิ่งนี้ถามว่าต่างยังไงมันต่างตรงที่ว่าสาขาเราเด็กนะครับการที่สาขาเราเด็กเนี่ย ผมอาจจะเล่าย้อนหลังว่าเอ๊ะแล้วมันมีผลอะไรกับกำไรของเราในอนาคตนะครับ
ค่ะ
ทุกสาขาเนี่ยมีต้นทุนคงที่
อืม
นะครับแปลว่ามันก็ต้องมีจ่ายค่าเช่าเงินเดือนค่าไฟค่าน้ำทุกอย่างถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วยอดเนี่ยที่มันจะทำให้สาขาอยู่ได้เนี่ยโดยเฉลี่ยต่อสาขาคือประมาณสัก5 ล้านบาทตัวเลขกลมๆบวกลบนะครับ
ค่ะ
แปลว่าสาขาที่มียอด balance ต่ำกว่านี้คือขาดทุน มากกว่านี้คือเริ่มมีกำไรนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ เงินให้กู้ยืมต่อสาขาของเราเฉลี่ยเนี่ย ประมาณ11 ล้าน แปลว่ายอดของเราที่พ้นน้ำมันแค่ 5-6 ล้านเอง
อือฮึ
นะครับ
อืม
ซึ่งพอไอ้ยอดมันเพิ่มขึ้นมามียอดพ้นน้ำมา 5-6 ล้านเนี่ย การที่สาขาเราโต มีอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับยอดของเราเนี่ยยังถ้าอยู่กราฟก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นเลยว่า สาขาที่มีอายุเนี่ย รบกวนกลับไป กราฟอันเก่าได้ไหมครับก่อนหน้านี้ครับที่เป็น อันนี้ครับถูกต้องครับ
<chuckles> ค่ะ
ถ้าจะเห็นเลยว่าสาขาที่อายุมาเกิน5ปีของเราเนี่ย มีโลนต่อสาขาประมาณ16ล้านกว่าเกือบ17ล้านนะครับมันแปลว่าอะไรแปลว่าไอ้ยอดที่โผล่พ้นน้ำของมา
ค่ะ
ของสาขาที่อายุเกิน5ปีเนี่ยคือ2เท่าของค่าเฉลี่ยของยอดที่โผล่พ้นน้ำของสาขาเฉลี่ยของเราวันนี้
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสาขาของเราอายุ5 6 7ปีเนี่ย มันจะมีส่วนที่ทำให้เรามีกำไรมากขึ้นนะครับอาจจะมากขึ้น1เท่าตัวจากวันนี้จากแค่สาขาเดิมโตขึ้นนะครับไม่ได้รวมถึงสาขาใหม่ที่เปิดขึ้นมาหรือว่าเกิดจากการที่เรา ขยาย เติบโตธุรกิจประกันเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเงิน TURBO เนี่ยเป็นบริษัทที่ แค่โตไปอย่างที่เราเคยโตเนี่ยเฉลี่ย 20-30% ของเราต่อไปเนี่ย
อืม
กำไรของเราก็จะน่าจะก้าวกระโดดนะครับ
ค่ะ แล้วเราณตอนนี้พอจะบอกได้หรือยังคะว่าการที่จะเข้ามาเทรดเนี่ยค่ะในช่วงไหนหรือวันที่เท่าไหร่ ยังสามารถบอกได้
ก็ น่าช่วงปลายเดือนนะครับ
อืมปลายๆเดือนมีอะไรอยากจะฝากกับนักลงทุนบ้างล่ะคะเพิ่มเติมค่ะ
ครับ ก็ ขอบคุณที่รับฟังนะครับแล้วก็ ผมว่าบริษัทเรานะครับเป็นหนึ่งในบริษัท ในกลุ่มนี้ที่มา list ที่อายุน้อยที่สุด
อืม
นะครับ ผมว่าไม่มีใครที่ตั้งธุรกิจมาโดยอายุ 7-8 ปีใน financial sector แล้วเข้ามา list ผมว่าเราน่าจะเป็นเจ้าแรกๆนะครับ
อืมค่ะ
แล้วในอายุธุรกิจเท่ากันเนี่ย ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าเราเนี่ยมีผลประกอบการที่ดีมากถ้าไม่มากที่สุดนะครับในกลุ่มธุรกิจนี้ในอายุเท่ากันนะครับเพราะว่าหนทางของเรายังอีกไกลนะครับเราอายุยังน้อยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรายังมีอนาคตที่สดใสนะครับ
อือฮึ
ก็เราเชื่อว่า ผมแล้วก็ผู้บริหารทุกคนนะครับก็มีความตั้งใจที่จะ ทำให้บริษัทของเราเนี่ยเติบโตไปได้นะครับอย่าลืมว่า กลุ่มของ ผมนะครับยังถือหุ้นอยู่ในบริษัทนี้นะครับอยู่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเรายังไม่ได้หายไปไหนนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ผมไม่ได้มีอาชีพอื่นนะครับยังไงเราก็อยู่กับธุรกิจนี้นะครับ
ค่ะ
แปลว่าเราก็ต้องตั้งใจนะครับทำให้หุ้น 70-80% ของเรารวมถึงผู้ถือหุ้นท่านอื่นเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อเราสร้างมูลค่าเพิ่มร่วมกันนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณสุธัช เรืองสุทธิภาพนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเงินเทอร์โบจำกัดมหาชนค่ะหรือว่า TURBO นั่นเองนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องมา
ครับสวัสดีครับ